ธรรมะรับอรุณ เรื่องเทพเจ้าช่วยคนที่ช่วยตัวเอง ประจำวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยท่านววชิรเมธี บรรยายแก่ สามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
โสทิเตโหตุ ขอความสวัสดี จงมีแก่น้องเณรที่น่ารักทุกรูป เช้าวันนี้พระอาจารย์มี ธรรมะรับอรุณ เป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่ง จะเล่าให้น้องเณรฟัง มี คุณลุงอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่เคร่งครัดใน ศาสนา ทุกๆวัน คุณลุงคนนี้ ตื่นแต่เช้าตรู่ ตั้งแต่ตีสี่ เหมือนพวกเราเนี่ยลูก พอตื่นมาแล้ว คุณลุงก็จะสวดมนต์สั้นๆบทหนึ่ง ในหนึ่งวัน แกจะสวดมนต์บทนี้ ถึง สามพัน จบต่อวัน ลูกสวดกี่จบ ทุกวันเนี้ย แค่พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็ลำบากแล้วใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนี้สวดกี่จบ สามพัน จบต่อวัน จนภรรยาเลิกกับแกไปแล้วหลายคน ทำไม ไม่มีเวลาให้ภรรยาเลย ตื่นเช้ามาสวดมนต์ ก่อนนอนสวดมนต์ กินข้าวกลางวันเสร็จสวดมนต์ วันละ สามพัน จบ ทำอย่างเงี้ยลูก ทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีวันหยุดนะ และแกก็มีความเชื่อมั่นว่าชีวิตนี้มันจะต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพราะแกสวดมนต์วันละ สามพัน จบ อยู่ต่อมาน้ำป่าไหลมาท่วมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน น้ำป่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จาก สูงแค่ข้อเท้า ขึ้นมาถึงหัวเข่า จากหัวเข่า ขึ้นมาถึงบั้นเอว จากบันไดขั้นที่หนึ่งขึ้นมาขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่พรวดพราด ท่วมชั้นที่หนึ่ง รัฐบาลส่งเรือ ส่งรถจากกรมประชาสงเคราะห์เข้าไปช่วย ขนชาวบ้านออกมา ชาวบ้านหนีน้ำหมด แล้ว รถของกรมประชาสงเคราะห์ซึ่งไปขนชาวบ้าน ก็ลุยน้ำมาถึงบ้านคุณลุงสามพันจบ ชวนคุณลุงขึ้น คุณลุงบอกว่า ไม่ต้องห่วงลุง ลุงมีเทพเจ้าคุ้มครอง พวกคุณไปช่วยคนอื่นเถอะ ไปไปบ้านหลังอื่น จังลุงไม่เป็นอะไรหรอก เจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์ก็เลย หมั่นไส้ เขาเอารถมาช่วยไม่ยอมขึ้น แกยังคงนั่งสวดมนต์อยู่ หน้าบ้านน้ำก็ปริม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 จะถึงขั้นบันไดขั้นสุดท้าย แกยังสบายใจอยู่ ข้าแต่เทพเจ้า ข้าเชื่อว่าท่านรู้ ท่านต้องรู้แน่ๆว่าน้ำท่วม แต่ไม่เป็นปัญหา ในการอารักขาของท่าน ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าจะไม่เป็นอะไร จริงไหมท่านนะ แกคุยอย่างนั้น และแกก็ไม่ยอมขึ้นรถของกรมประชาสงเคราะห์ นอนบ้านเดิมต่อไป แล้วดึกดื่นของคืนนั่นเองแกก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะน้ำท่วมขึ้นมาถึงที่นอน แล้วก็มีงู ไหลมาตามน้ำ พยายามจะป่ายปีนขึ้นบ้านแก แกออกไปคุยกับงู ตะโกนผ่านหน้าต่าง ไปบ้านอื่น บ้านนี้เต็มแล้ว งูเหลือมมันก็เลยลอยผ่านไปบ้านอื่น สักพักจระเข้ลอยผ่านมาทำท่าจะแวะนะแกบอกไม่เอา ไปบ้านอื่น เคยเห็นไหมเวลาน้ำท่วม อะไรอะไรมันก็ลอยมาใช่ไหม อืม ทีนี้แกตาลีตาเหลือกตื่นขึ้น เอาโต๊ะมาต่อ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 กัน ขึ้นนั่งบนโต๊ะ น้ำท่วมบนบ้านละ ท่วมเตียงแล้วทีนี้แกทำยังไง ขึ้นนั่งบนโต๊ะจัดการเปิดโหมดพิเศษติดต่อกับเทพเจ้า สวดมนต์ จัดหนักเลย สามพัน จบ กว่าจะเสร็จเที่ยงวันพอดี น้ำเลยขาโต๊ะขึ้นมาแล้วปริมปริมอยู่ข้างล่าง แกสวดมนต์ สามพัน จบแล้วหลับตาเข้าเงียบ ในสมาธิแกคุยกับเทพเจ้า ข้าแต่เทพเจ้า ข้าเชื่อว่าท่านต้องรู้ ด้วยญาณอันพิเศษของท่าน ข้าเชื่อว่าท่านต้องทรงรู้ทรงเห็น และแน่นอน ท่านต้องพิทักษ์ข้าพเจ้า ใช่ไหม ถามด้วยนะ ถามในความเงียบนะ ได้ยินเสียงตอบไหม แต่แกแกยิ้มแกเชื่อว่าระดับนั้นต้องรู้นะ ระดับนั้นของแกคือระดับไหนก็ไม่รู้ บ่ายแก่ๆวันนั้น กรมประชาสงเคราะห์ส่งเรือมา มีนายทหารเรือ มาสำรวจคนที่ตกค้างในบ้าน ทหารเรือมาโผล่มาเคาะหน้าต่างลุง อยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเขาหนีกันหมดแล้ว โอ้ยพวกคุณนี่มันยุ่งกับชีวิตลุงจังเลย ไม่ต้องห่วง ลุงมีของดีคุ้มครอง ไปเลยไปช่วยบ้านอื่น มันยุ่งจริงๆนายทหารทั้งหลายก็โอ้โหมันไส้ มันไส้คนแก่คนนี้เมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ ไม่ยอมหนี อยากรู้นักแกมีดีอะไร ทหารก็เลยกลับไป วันต่อมาน้ำท่วมเลยโต๊ะของแกชนเพดานบ้าน แกเจาะเพดานหนีเลยทีนี้ เจาะเพดานขึ้นไปอยู่บนหลังคา นั่งมองบนท้องฟ้า ติดต่อกับเทพเจ้า ท่านรู้ใช่ไหม <laughs> วันนั้นฟ้าหลัวด้วยฝนกำลังพรำพรำสัญญาณพร่ามัวนิดหน่อย สวดมนต์บนหลังคาเลย สามพันจบนะสวดเสร็จก็คุยท่านรู้ใช่ไหม ว่าตอนนี้ น้ำ ขึ้นถึงข้างบนแล้วนะ เมื่อไหร่ท่านจะช่วยสักที คุยเสร็จ หลับตาวันนั้นจัดหนักเพิ่มอีกจาก สามพัน จบเป็นกี่พันจบ สองเท่าเลย หกพัน พอสวดครั้งที่ หกพัน เสร็จปุ๊บตอนแรกยังนั่งสวดอยู่บนหลังคานะ พอครั้งที่ หกพัน ปุ๊บมันต้องยืนสวดอย่างนี้ น้ำเลยขึ้นมา สักพักหนึ่ง เรื่องเล่าเช้านี้เขาก็ประกาศว่ามีชาวบ้านตกค้าง นะ ทีนี้ กองทัพ บกกองทัพอากาศกองทัพเรือส่วนที่กำลังกัน ใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจตรวจตราผู้ตกค้าง แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึง เบื้องบนของบ้านหลังนั้นเห็น กระทาชายในนั้นยืนคุยกับเทพเจ้า ท่านรู้ใช่ไหม <laughs> ข้างบนตอบว่าไง <laughs> ข้างบนยังคงเงียบอยู่ ข้าเชื่อว่าท่านรู้ เพราะว่าท่าน ปกป้องคุ้มครอง คนที่ภักดีต่อท่านเสมอ และวันนี้ ข้าพเจ้าได้เพิ่มบทสวดมนต์ บูชาท่านเป็น หกพัน จบ แต่เดี๋ยวสายๆหน่อยจะจัดหนังให้อีกสักรอบ เก้าพัน จบ ข้าคิดว่าด้วยมนต์เหล่านี้ จะทำให้ สถานการณ์น้ำลดลงอย่างรวดเร็ว จริงไหมท่านนะ พอพูดเสร็จน้ำขึ้นมาครึ่งไหล่มันเลย <laughs> ทหารมาถึง ตะโกนลงมาลุงขึ้นมา มามองกันแบบ อย่าไปยุ่งเดี๋ยวจะสวดมนต์รอบที่สาม เก้าพันจบ ไปไหนก็ไปพวกแกมันกวนสมาธิฉัน ทหารกำลังจะโยนบันไดลิงลงมา เก็บเลยปึ๊บ ไม่ต้องส่งให้มัน เฮลิคอปเตอร์บินวนกลับไป สถานการณ์เงียบละแกก็สวด บทสวดมนต์ต่อไป เพิ่มเป็นรอบที่สาม กะจะเอาให้ถึง หกพัน จบเพราะว่าถ้า หกพัน จบนี่แกเชื่อเหลือเกินว่ายังไงยังไงต้องได้ shake hand กับเทพเจ้าแน่นอน คิดดู พอแกสวดไปได้สักพักน้ำก็เลยไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาถึงคางแกก็ยังสวดอยู่นะจนถึงคางเลยขึ้นมาจนถึงริมฝีปากก็ยังสวดต่อบึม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  เรียบร้อย พอหายไปสักพักน้ำเลยคางขึ้นมาก็ยังมีเสียงบึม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  แล้วสุดท้ายก็เลยแต่บึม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  หายไปเลย เป็นยังไง ตายนะสิทีนี้ พอแกตายปุ๊บจิตดวงสุดท้ายแกยังพูดขึ้นมาในจิตของแก ข้าเชื่อว่าท่านต้องรู้ <laughs> พอตายปั๊บปรากฏว่า จิตวิญญาณถูกดึงดูดไปสู่นรกปุ๊บเดียวไปยืนอยู่หน้า call center นรก แล้วเขาก็เห็น เจ้าหน้าที่นรก บนหัวมีเขาด้วย แล้วคุณลุงก็ รู้สึกตัววุบขึ้นมา ที่นี่ที่ไหน เจ้าหน้าที่นรกก็บอก โอ้มาแล้วเหรอลุง ที่นี่ เรามีความยินดีอยากจะเรียนให้คุณลุงทราบว่า คือ call center นรก เชิญด้านในนะ เอ่อที่นี่นรกใช่ไหม ใช่ลุง ใครใหญ่สุดใครเป็น ซี อี โอ ในนรก ลุงขอคุยด้วยหน่อย ไปบอกพญายมว่าลุงสามพันจบมา <laughs> ลุงสามพันจบ สตาฟของนรกเข้าไปหาพญายม ท่านครับมีสัตว์นรกไม่ยอมรับการลงทัณฑ์ครับท่านจะขอต่อรองครับ เข้าอะไรมาต่อรองก็บอกว่าเขาสวดมนต์วันละสามพันจบครับตามหลักไม่น่าจะตายครับท่าน พญายมก็ ให้เขาเข้ามาทันใดนั้นประตูก็เปิดออก แล้วพญายมก็ถามว่า เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงไม่ยอมรับการลงทัณฑ์หรือ ใช่ ข้าขอถามท่านพญายม คนดีอย่างข้าสวดมนต์วันละสามพันจบ มันตกนรกได้ยังไง พวกท่านเนี่ยทำงานกันยังไง พญายมก็เลยบอกว่าลุง ตั้งแต่ลุงยังไม่ตายระบบฐานข้อมูลในนรก เตือนทุกวัน เราเช็คชื่อของลุงตัวแดงถึก คอมพิวเตอร์ทุกตัวรายงานตรงกันว่า ตาย แล้วก็ตกนรก ข้าไม่เชื่อ มีใครได้ใหญ่กว่าท่านไหม ข้าอยากรู้ว่าทำไมคนที่สวดมนต์วันละสามพันจบต้องมาตกนรกหมกไหม ข้าไม่ยอมรับการลงทัณฑ์ พญายมก็บอกลุง ลุงไม่ยอมรับการตกนรกใช่ไหมใช่ อ่ะถ้างั้น เราจะให้ลุงนะ ขึ้นไปสวรรค์ดู แล้วดูซิว่าสวรรค์จะต้อนรับไหม ลุงไปคุยเองแล้วกัน แล้วพญายมก็กดปุ่ม ปิ้ง คุณลุงหายไปพรึบเดียว ไปเดินอยู่บนสวนดอกไม้ สวยงามไม่มีทิฏฐิมองไปสุดลูกหูลูกตาเห็นแต่น้ำตกเห็นแต่ ภูเขา เห็นแต่ทะเลสาบ เห็นแต่คนสวยคนงามเทพบุตรเทพธิดา เห็นนกร้อง กลิ่นหอมกลุ่นๆของดอกไม้โชยมา โอ้โห แล้วคุณลุงก็ไปยืนอยู่หน้า call center ของสวรรค์ ติ้งตอง เทพบุตรคนหนึ่งเทพธิดาคนหนึ่ง ใส่ชุดซีทรูออกมาต้อนรับ สีขาวโพลน ผมก็ขาว ทุกอย่างขาวหมดเลย พอคุณลุงไปยืนปุ๊บ เทพบุตรทัก โสทิเตโหตุ นะลุงแกบอกให้มันคุ้นๆนะ และเทพธิดาก็ทัก ลุง ลุงมาหาใคร ลุงอยากพบคนที่ใหญ่ที่สุดในสวรรค์ พวกหนูหนูไม่รู้เรื่อง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ลุงจะต้องคุยกับ นายของหนูโดยตรง สักพักหนึ่ง พระอินทร์ก็ ลอยมาในราชรถ วิจิตรการตามีออร่าคือรัศมี ผุดพร่องแพรวพรายฟุ้งออกมารอบตัว และบันไดทิพย์ ก็เลื่อนมารับพระอินทร์ เสด็จโนยนาฏลงมา ไหนใครอยากเจอข้า ข้าเอง อ่ะลุงว่าไงเห็นมาโวยวายตั้งแต่นรกอ่ะนะ พญายมส่งมาเนี่ยเป็นไง ข้ามีเรื่องต้องถามท่าน คนอย่างข้าประกันที่หนึ่ง ตายได้ยังไง ตายได้ยังไง ท่านไม่รู้หรือ ข้าสวดมนต์วันละสามพันจบ แล้วสวรรค์ปล่อยให้ตายได้ยังไง พระอินทร์ก็หันไปมองเทพบุตร เลขาเช็คดิ เอามาผิดคนหรือเปล่า เช็คทุกระบบ ปรากฏว่าเออท่านครับหมอนี่ตายจริงครับ ไม่ผิดนะครับ เอ๊ะมันตายได้ไง ลุงบอกว่าลุงสวดมนต์ใช่ไหมใช่ ข้าสวดวันละสามพันจบมายี่สิบปีแล้ว แล้ววันสุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ย ข้าสวด เก้าพัน จบ เทพบุตรเทพธิดาก็รายงานมาเออท่านครับ ฐานข้อมูลทุกระบบรายงานตรงกันว่ายังไงหมอนี่ต้องตายครับ เขาก็ได้ยินนะ ตกลงท่านยอมรับว่าข้าตายใช่ไหม พระอินทร์ก็บอกใช่ นรกยืนยันสวรรค์ยืนยัน ตกลงท่านสิ้นอายุแล้วตาย แต่ท่านครับ คนสวดมนต์สามพันจบต่อวันอย่างข้าพเจ้า ขอตายดีกว่านี้ได้ไหมครับ ท่านรู้ไหม ข้าตายยังไง ตายน้ำท่วมปากนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ท่วมเท้านะท่วมขาท่วมไหล่นะมันตายน้ำท่วมปากเคยได้ยินคำว่าน้ำท่วมปากไหม น้ำท่วมปากสำนวนไทยคือมันพูดไม่ออกใช่ไหมแต่หมอเนี่ยน้ำท่วมปากมันจริงๆเพราะมันกำลังสวดอยู่ เรียบร้อย น้ำท่วม ข้าตายแบบน่าสมเพชมาก มันมันไม่สง่างามครับท่าน เครื่องราชข้าก็ไม่ได้นี่ ดูสิเนี่ย ตายได้ยังไง ท่านต้องรับผิดชอบ พระอินทร์ก็บอกว่าข้ารับผิดชอบเจ้าเสมอเพราะว่าเจ้าสวดมนต์ ท่านรับผิดชอบยังไง ท่านจำได้ไหม วันแรกที่น้ำท่วม ข้าส่งเทพบุตรเทพธิดา แปลงร่างเป็นเจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์ นำรถบรรทุกไปถึงบ้านท่าน ขอให้ท่านขึ้นรถ ท่านขึ้นไหม คุณลุงเพิ่งนึกได้โอ้นั่นคนของท่านเหรอครับ มันชักชักรู้สึกขึ้นมาแล้วนะตอนนี้โอ้ท่านไปช่วยผมเหรอครับนั่นน่ะ พระอินทร์ได้ดีใช่ เรา ให้เทพบุตรเทพธิดาแปลงร่าง ราชรถของข้าเนี่ยถูกเนรมิต ให้เป็นรถ ยี เอ็ม ซี ของทหาร แต่ท่านขึ้นไหม ท่านไม่ขึ้นเอง เทพบุตรเขาก็ รายงานขึ้นมา แบบ FaceTime ข้าก็ดู แต่ท่านไม่ขึ้น นั่นคือครั้งที่หนึ่ง ที่สวรรค์สิ้นเปลืองงบประมาณเปล่าๆปลีๆ แล้ววันที่สองข้าก็ช่วยท่านทีนี้มันอึ้งมันรอฟัง ข้าเช่าเรือไปนับร้อยลำ กว่าต้อนคนที่ตกค้างทั้งหมดแน่นอน รวมทั้งท่านด้วย แต่ท่านขึ้นเรือไหม มันถาม เรือก็คนของท่านแหละครับ โอ้ ตอนนั้นข้าสวดมนต์อยู่นะ พระอินทร์จัดหนักต่อไป แล้ววันที่สาม สวรรค์สนธิกำลังกับนรก เราเช่าเฮลิคอปเตอร์ชั่วโมงละแสนเหรียญ เพื่อไปรับท่านโดยตรง แล้วเรายังให้เลขานุการเอกของเราเป็นคนขับฮอวันนั้น โยนบันไดทองคำลงไป รับท่านซึ่งสวดมนต์วันละสามพันจบ แต่แทนที่ท่านจะขึ้น เห็นเจ้าหน้าที่รายงานมาว่าท่านตะโกนด่าโหวกเหวกใช่ไหม เจ้าหน้าที่ก็เลยอารมณ์เสีย บินกลับ ข้ายังรู้สึกเสียดายงบประมาณ เนี่ย เช่าเฮลิคอปเตอร์ศักยภาพสูงสุดไปช่วยท่าน เตรียมเบาะนุ่มๆอย่างดีพอท่านขึ้นมามีวอดก้าเสิร์ฟ แต่ท่านหาสนใจไม่ และท่านจะให้เราทำยังไงเราช่วยท่านแล้ว เจ้าหมอนี่อึ้งอ๋อ ตกลงฮอทหารนั่นก็ของท่านแหละครับ ทีนี้มันตาค้างเลยอาปากค้างใช่ ข้าช่วยเจ้ามาโดยตลอด แต่ เจ้าช่วยตัวเองไหม ไม่นี่ครับ และนั่นคือเหตุผลที่เจ้าถึงต้องตายไง สวรรค์รำคาญ <laughs> รำคาญคนที่ สวรรค์ช่วยแล้วแต่เขาไม่ยอมช่วยตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่เจ้าต้อง ตาย จะยอมรับไหมว่าเจ้าตายแล้ว เออท่านครับแล้วแล้วแล้วสามพันจบของผมอะครับ ข้ารู้ และข้าช่วยเจ้าแล้วไง แต่เจ้าไม่ช่วยตัวเองอะ แล้วจะให้ข้าทำยังไง เออครับครับท่านครับตอนนี้ผมผมทราบข้อมูลแล้วครับ และจากนี้ ชีวิตผมจะยังไงต่อครับ ก็มาทางไหนก็ไปทางนั้น หันไปข้างหลัง เจ้าหน้าที่นรก เขางงยิ้ม <laughs> เชิญครับลุง มาทางไหนเราไปทางนั้นครับ ครับลุงครับ กระทะทองแดงร้อนได้ที่แล้วครับ สุดท้ายลุงก็วึบหายไป ต้องฝึกงานอยู่ในนรกจนกระทั่งทุกวันนี้ ลุงเณรทุกรูป พระเจ้าช่วยคนที่ ช่วยตัวเองเท่านั้น ถ้าลูกไม่รู้จักการพึ่งตัวเอง ต่อให้มีเทพเจ้า นับแสนนับล้าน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 องค์ ท่านช่วยได้ไหม ท่านก็ช่วยไม่ได้หรอกลูก ฉะนั้นให้ลูกจำไว้ อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลสิ ตนเป็นที่พึ่งของตน เอาละ เรื่องนี้สอนให้คิดว่าอะไรลูก สอนให้รู้จักการ ช่วยเหลือตัวเอง กล่าวโดยสรุป เรื่องนี้สอนให้เรารู้จักคิด ว่าการสวดมนต์อย่างเดียว เพียงพอไหมลูก ไม่เพียงพอต้องลงมือ ทำด้วยปฏิบัติด้วย ฉะนั้นที่นี่เราให้ลูกๆสวดมนต์ พอไหม ไม่พอลูกเราให้ลูกได้เรียนธรรมะด้วยเรียนธรรมะอย่างเดียวพอไหม เราให้ลูกได้เดินจงกรมและนั่งสมาธิด้วย จงกรมและนั่งสมาธิอย่างเดียวพอไหมลูก ไม่พอเราให้ลูกได้บิณฑบาตได้ฉันในบาตรด้วย เราให้ลูกได้นอนในกลดด้วย มันต้องฝึกฝึกฝึก ชีวิต ถึงจะมี ที่พึ่งที่แท้จริง เอาละเช้าวันนี้พระอาจารย์ก็ฝากลูกพระลูกเณรไว้แต่เพียงเท่านี้ เรื่องนี้สอนให้คิดอะไรได้หลายเรื่อง พระอาจารย์จะยังไม่สรุป ขอลูกพระลูกเณรเอาไปคิดต่อ ทุกครั้งที่สวดมนต์ อย่าจบอยู่แค่การสวดมนต์ ลูกต้องใช้ปัญญาให้มากกว่านั้น ถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ สำหรับเช้าวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา ขอให้ลูกพระลูกเณรทุกรูป เบิกบาน กับการเรียนรู้ธรรมะโดยทั่วหน้ากัน ทุกรูปทุกองค์เทอญ